คุณเคยนั่งนานๆแล้วรู้สึกปวดก้นกบหรือปวดหลังไหมคะ หรือมีคนที่คุณรักกำลังเป็นริดสีดวงหรือต้องนั่งรถเข็นเป็นเวลานานๆ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้ทุกการนั่งสบายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า นี่คือเบาะรองนั่งยางพาราทรงโดนัท เบาะนั่งเพื่อสุขภาพที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสรีระ ผลิตจากยางพาราคุณภาพสูง นุ่มแน่นยืดหยุ่นดี ไม่ยุบตัวง่าย ระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนไม่อับชื้น ช่วยกระจายน้ำหนักลดแรงกดทับเฉพาะจุด และลดอาการปวดก้นกบปวดหลังหรือแผลกดทับได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่ต้องนั่งรถเข็น ผู้ที่เป็นริดสีดวง คุณแม่หลังคลอด พนักงานออฟฟิศ หรือคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆ เบาะเดียวจบตอบโจทย์ทุกคนที่อยากนั่งสบาย ไม่ปวดไม่เมื่อย ดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ด้วยเบาะรองนั่งยางพาราทรงโดนัทจากเรา สนใจสอบถามได้ทางไลน์และเบอร์โทรนี้ พร้อมสามารถสั่งตัดขนาดพิเศษได้ตามต้องการ ขอบคุณมากค่ะ